หลังจากนั้นจะได้เข้าประเคนถวาย บาตรน้ำมนต์แด่องค์ประธานในการเจริญพระพุทธมนต์ ท่านเจ้าคุณพระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 11 เจ้าวาดวัดคลองตะลอง
วา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมมิ สาธุมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ